สวัสดีครับ ช่องรถไถบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูเจ้า คูโบต้าครับ ซันชาย แอล วัน สิบแปด แรง สองเพลาครับ นี่ครับ สีส้มครับ ยางใหญ่ๆครับ ยางสวยเลยครับ สี่เส้น นี่ครับ สีสันรอบคันสวยครับ แถมผานหนึ่งพวงนะครับ <coughs> เป็น เฮงโกลการนะครับ ท้ายสวยครับ ไม่มีรั่วซึมอันนี้คือคือที่จอดรถเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ <coughs> เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ ขึ้นมาไม่ต้องเผาหัวครับ หากุญแจก่อนนะครับ สตาร์ทได้เลยครับ ง่ายๆ หลังไฮดรอลิกโยยกขึ้นได้สบายๆนะครับ เกียร์อยู่นี่นะครับ สี่เกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลัง เดินหน้าก็เข้าวันนี้ครับ ถอยหลังก็มานี่ ยกคลัตช์ เดินหน้ายกคลัตช์ เดี๋ยวเข้า พี ที โอ ไว้ให้ดูนะครับ เข้าเกียร์สี่ไว้ เบาะหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เนี่ยเบาะหลังก็ใหม่นะครับ พี ที โอ หมุนทำงานปกตินะครับ <coughs> เป็นผานหกนะครับ สวยๆเลยครับ สีส้ม ตรงกับตัวรถครับ นี่ครับ ยางหลังยางบ้างสวยๆเลยครับ สเปคขอบยาง เก้าห้ายี่สี่ ครับ อัตราการเร่งนะครับ อัตราการเร่งดีครับ ดูเครื่องครับ อ่า เดี๋ยวดับเครื่องก่อน นี่ครับ ดับเครื่องก็ดึงดับตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดกุญแจกลับที่เดิม นี่ครับ อ่า มือเดียวนะครับ <laughs> ถ่ายคนเดียวนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มานะครับ หม้อน้ำหม้อพักเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ซื้อมาใส่ให้ใหม่ แบตเตอรี่ <coughs> ของใหม่นะครับ แบตเตอรี่เบิกมาใหม่เลยนะครับ เป็น เก้าสิบ แอมป์นะครับ กระจังหน้าครบครับ สวย มาฝั่งนี้กันบ้างครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ มาฝั่งนี้ครับ <coughs> ไดชาร์จนะครับ เบิกของใหม่ให้ เบิกใหม่เลยนะครับ ไดชาร์จ แล้วก็ ตัว นี่ครับ แปลงไฟนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ตัวคัทเอาท์นะครับ นี่ถ้าศัพท์ช่างง่ายๆก็เป็นตัวคัทเอาท์นะครับ ก็คือระบบ ชาร์จไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่นะครับ คันนี้เบิกให้ใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็สวยๆไปเลยนะครับ เป็น คูโบต้าซันชายแอลวัน สิบแปด ห้า นะครับ เป็น สิบแปด แรงครึ่งนะครับ หนึ่งแปดจุดห้า นะครับ ก็เป็นสองเพลาครับ สภาพสวยหน้าไม่มีรั่วซึมครับ ยางหน้าสวยบ้างใหญ่ครับ บ้างเต็มเลยนะครับ หน้าเพลาสวยเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลย ไดชาร์จใหม่กิ๊บๆนะครับ เดินระบบไฟให้เรียบร้อยครับ สตาร์ทเครื่องอีกรอบนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวดู ไอกันนะครับ รถไม่มีไอนะครับ เครื่องแน่นๆเลย นะครับ วิ่งร้อนวิ่งธรรมดาจอดจะขับไอไม่ขึ้นครับคันนี้ ของเหลวเก็บให้ระบบไดชาร์จเก็บให้เรียบร้อยครับ เกียร์เข้าได้ครบนะครับ เดี๋ยวดูอัตราการเร่งอีกรอบนะครับ นี่นะครับ อัตราการเร่งดีครับ ตรงนี้นะครับเราเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สี่เกียร์ นะครับ อันนี้ผมเข้าเกียร์สี่ไว้ นะครับ ถ้าเราจะใช้เกียร์สามเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ จะมีก้านคันโยกอยู่ ไฮดรอลิกนะครับ ยกขึ้นลงปกตินะครับ ผานเนี่ยถ้าดับเครื่องแล้วแช่ไว้อย่างเงี้ย ผานไม่มีร่วงครับ แปลว่าท้ายตัวไฮดรอลิกดีครับ ผานที่ให้ไปก็เป็นผานหกนะครับ ผานหกขนาดก็สมส่วนกับตัวรถครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ ตอนนี้ราคานะครับ ราคา พร้อมผานนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ได้รถไถคูโบต้าสองเพลา นะครับ นี่ ไม่มีไอ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย แบตเตอรี่ เบิกใหม่ให้แกะกล่อง ไดชาร์จเปลี่ยนให้ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมผาน หกนะครับหนึ่งพวง นะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง มาดูรถแล้วก็ทดลองขับได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ นี่ครับ ท้ายสวยๆครับ กล้องชัดๆไปเลย นะครับ เนื้อตัวดีไม่มีผุครับ เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้ดู นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ใช้งานดีครับ นี่ครับ ดับเครื่องก็ดึงขึ้นมาง่ายๆครับ บิดกุญแจกลับนะครับแล้วก็สตาร์ท ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผาหัวครับ นี่ครับ เนี่ยอย่างเกียร์นะครับผมจะผมดับเครื่องก่อน เราสมมติจะไปเกียร์หนึ่งช้าๆแล้วก็ดันไปนะครับอย่างนี้ แล้วก็จะเดินหน้าเราก็เดินหน้า ตรงนี้ไป จะเข้าเกียร์ว่างกลับมาที่เดิมตรงกลางครับตัว N นะครับ ถอยหลังดึงกลับมานะครับใช้งานง่ายครับรุ่นนี้เป็นยอดนิยมครับ ก็ นะครับพร้อมใช้งานครับคูโบต้าซันชาย แอล วัน สิบแปด ห้า นะครับราคา เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมผานหลัง ขนาด อ่าหกใบนะครับ นี่ครับผานก็สวยครับ นี่เลยผานสวยๆเลยครับ นี่ฮะ ลื่นๆนะครับเป็นใบ ใบผานเป็น ซี เอ็ม ที นะครับ เป็นใบ ซี เอ็ม ที คาท้ายสวยเลยครับเนี่ย ก็มีหน้าร้านมีตัวตนครับติดต่อมาได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ครับ วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ